สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจำซีรีส์นะคะ วันนี้จะมารีวิวซีรีส์เกาหลีค่ะ ชื่อเรื่องว่า Kokdu Season of Deity เป็นซีรีส์แฟนตาซีคอมเมดี้ค่ะ โดยได้พระเอกสายฮาอย่างคิมจองฮยอน ประกบคู่กับนางเอกสุดน่ารักอิมซูฮยาง บอกเลยว่าเคมีสองคนนี้เนี่ยเข้ากันสุดๆเลยค่ะ เนื้อเรื่องเป็นเรื่องราวของฮันเกยชอน แพทย์หญิงผู้มีจรรยาบรรณดีเลิศค่ะ เธอถูกบังคับให้ออกจากงาน เพราะว่าไปมีเรื่องกับผู้ทรงอิทธิพล และการหางานใหม่สำหรับเธอนั้นก็ช่างยากลำบากค่ะ เพราะว่าเธอเนี่ยเรียนจบจากมหาวิทยาลัยปลายแถว แต่ว่าวันหนึ่งค่ะ เธอก็ได้รับข้อเสนอจากโดจินอู อาจารย์หมอโรงพยาบาลชั้นนำของประเทศ ให้เธอเนี่ยได้เข้าทำงาน เพราะว่าโดจินอูเนี่ยต้องการให้เธอไปเป็นพยานเปิดโปงสาเหตุการตายของผู้ป่วยรายหนึ่งค่ะ แต่ว่าไม่นานค่ะ โดจินอูเนี่ยก็ถูกสังหาร พร้อมกับเกิดเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้น นั่นก็คือโดจินอูเนี่ยเขาฟื้นขึ้นมา แต่ว่าวิญญาณในร่างนั้นเนี่ยไม่ใช่เขาค่ะ แต่ว่าเป็นก๊กดูยมทูตหนุ่มชั้นสูงที่ถูกสาปให้ทำหน้าที่นำดวงวิญญาณลงสู่ขุมนรกค่ะ ก๊กดูเนี่ยลงมาใช้ชีวิตบนโลกมนุษย์ และก๊กดูเนี่ยก็ค้นพบว่าฮันเกชอนเนี่ยมีความสามารถพิเศษ เธอสามารถสั่งให้เขาทำสิ่งต่างๆได้ และก็สามารถทำให้ก๊กดูเนี่ยไม่ต้องทรมานกับคำสาปได้ด้วยค่ะ ก๊กดูเนี่ยสงสัยเป็นอย่างมากค่ะว่าฮันเกชอนเนี่ยจะคือคนรักของเขาในอดีต ที่จะมาลบล้างคำสาปค่ะ เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปต้องไปติดตามต่อกันในซีรีส์นะคะ เนื้อเรื่องเปิดเรื่องด้วยการเล่าเรื่องราวในอดีตชาติค่ะ ในอดีตพระเอกชื่อว่าอูฮยอนเป็นองครักษ์ นางเอกชื่อว่าซอนฮีเป็นหญิงสาวจากตระกูลสูงศักดิ์ ทั้งสองคนรักกันค่ะ แต่ว่าอูฮยอนเนี่ยถูกสังหาร ส่วนซอนฮีเนี่ยถูกส่งตัวไปแต่งงานกับบุคคลสูงศักดิ์ค่ะ แต่เมื่อเธอเนี่ยสูญเสียคนรักไปก็เหมือนหมดสิ้นทุกอย่าง เธอจึงสังหารเจ้าบ่าวแล้วก็ตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง ในโลกหลังความตายค่ะ อูฮยอนเนี่ยเฝ้ารอซอนฮีไม่ยอมไปเกิดใหม่จนเวลาผ่านไปเนิ่นนาน ความจำของอูฮยอนเนี่ยก็ค่อยๆหายไปจนหมดสิ้นค่ะ และก็เขาเนี่ยก็ถูกสาปเป็นยมทูต คำสาปเนี่ยจะถูกถอนก็ต่อเมื่อเขาเนี่ยเจอซอนฮีในโลกปัจจุบัน และก็ต้องให้เธอเนี่ยบอกรัก ถึงจะสามารถหลุดพ้นจากคำสาปได้ค่ะ เนื้อเรื่องค่อนข้างซับซ้อนค่ะ แต่ว่าดำเนินเรื่องได้ดีเลย แล้วก็สนุกสนานน่าติดตามมาก นางเอกเป็นคนที่เก่งค่ะ แต่ว่าเหมือนไม่ค่อยมีที่ยืนในสังคม เพราะว่าสถาบันการศึกษาที่เธอเรียนจบมาเนี่ยไม่โด่งดัง แล้วก็ความที่เธอเนี่ยมีความยุติธรรมมากเกินไปค่ะ จึงทำให้ไม่สามารถอยู่ร่วมกับคนบางกลุ่ม และก็บางสถานที่ได้ ในส่วนนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นเนื้อเรื่องที่เป็นมุมมองเกี่ยวกับวงการแพทย์ด้วย แล้วก็ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับการฆาตกรรมด้วยค่ะ ที่นางเอกเนี่ยบังเอิญเข้าไปเกี่ยวข้องโดยที่ไม่รู้ตัว ก็จะมีคนที่คอยตามจับตามฆ่านางเอกด้วย วายวุ่นวุ่นวายกันมากๆ สนุกสนานมากค่ะ ส่วนด้านพระเอกเนี่ยก็จะเป็นแนวแฟนตาซีเลยค่ะ มีพลังวิเศษหายตัวได้ และในทุกๆวันค่ะจะต้องออกไปฆ่าคน ซึ่งเป็นคนที่คนอื่นๆเนี่ยสาปแช่งอยากให้ตายค่ะ พระเอกเนี่ยก็จะได้ยินเสียงเข้ามาในหู แล้วก็จะหายตัวไปจัดการทันที ตอนเหล่านี้เลยค่ะ ขอบอกเลยว่าสนุกมากๆ เพราะว่าเราเนี่ยจะได้เจอตัวละครแล้วก็เนื้อเรื่องที่เป็นเรื่องราวที่แตกต่างกันไปค่ะ และพระเอกเนี่ยก็เป็นยมทูตที่ไปจัดการคนเลว ขอบอกเลยว่าพระเอกเนี่ยสุดหล่อแล้วก็สุดเท่มากๆเลยค่ะ ด้านความรักของพระเอกนางเอกนะคะ บอกเลยว่าฉากน่ารักเยอะมาก เพราะว่าพระนางเนี่ยได้ใกล้ชิดกันตั้งแต่ต้นเรื่องเลยค่ะ แล้วพระเอกเนี่ยก็พยายามให้นางเอกเนี่ยมาเป็นแฟนด้วย เพราะว่าต้องการลบคำสาป ก็จะมีการพ่อแง่แม่งอนกัน การใช้ชีวิตด้วยกัน แล้วก็การช่วยเหลือปกป้องซึ่งกันและกันค่ะ บอกเลยว่าน่ารักมาก มุ้งมิ้งมาก สายชอบความฟินเนี่ยต้องห้ามพลาดเลยนะคะ แถมเรื่องนี้เนี่ยขอบอกเลยว่าแม้เนื้อเรื่องจะซับซ้อนดู dark ๆ แต่ว่าโคตรฮาเลยค่ะทุกคน บางฉากเนี่ยขายขำมากๆ เป็นเรื่องที่ไม่เครียดดูได้เรื่อยๆค่ะ แล้วก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ควรดูไม่ควรพลาดเลยนะคะ เรื่องนี้สามารถรับชมซับไทยได้ที่ iQIYI นะคะ มีจำนวน สิบหก ตอนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube จำซีรีส์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ครั้งหน้าเราจะมาแชร์ซีรีส์เรื่องอะไรกันอีก ฝากติดตามด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ